สวัสดีครับ ชาวอีสานทุกๆท่านและก็คนไทยทั่วประเทศทุกๆคนครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่ง สามพันโบก อ่าสำหรับท่านใดที่บ่ทันได้เคยเบิ่งนะครับ ก็ขอให้เบิ่งคลิปนี้ให้จบ แล้วก็สิรู้ว่า สามพันโบกนี่เป็นจั่งใดนะครับ ก็เข้าไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ ซึ่ง สามพันโบกนี่ก็ตั้งอยู่ในอำเภอโพธิ์ชัยนะครับ ซึ่งอำเภอนี้ก็ตั้งอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เข้าไปเบิ่งกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ขี่รถมาฮอดแล้วครับ ซึ่งด้านหน้านี่ก็จะเป็น อ่าที่จอดรถของ สามพันโบกนะครับ แถวนี้ก็ร้านค้าร้านขายก็ตั้งขึ้นมาเต็มอยู่ครับ สำหรับ อ่า สามพันโบกมื้อนี้นะครับ ที่ผมมาเที่ยวนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับในชีวิต ผมก็เลยอยากถ่ายเก็บเป็นคลิปไว้ เอาไว้เบิ่งว่า อ่าครั้งหนึ่งก็เคยมาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ท่านบ่ทันได้เคยมานะครับ ก็เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับท่านใดที่เคยเบิ่งแล้วก็ขอคำชี้แนะด้วยนะครับ เอามาถึงแล้วก็จอดรถจอดลาเป็นที่เรียบร้อย อ่าตรงนี้ก็สิเขียนมีป้ายติดไว้ว่า สามพันโบกว่าซั่น ซึ่งทางด้านนั้นก็สิเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ทางด้านหน้ามีพญานาคสององค์หันหน้าไปทางพุ่นน่ะคือแม่น้ำโขงครับ นี่ครับป้ายบักใหญ่เลยครับ เขียนไว้ว่า สามพันโบก ตรงลานจอดรถเพิ่นนี่แหละครับ อ้าวจั่งใดผมก็สิพู้นนะครับพู้นล่ะครับย่างไปแต่พู้นล่ะครับ อ่ะลองย่างไปเบิ่ง อันนี้คือพญานาคนะครับสององค์ที่เพิ่นตั้งหันหน้าไปทางแม่น้ำโขง ซึ่งด้านหน้าผมนี่ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ นี่คือเป็นเกาะเป็นแก่งที่เขาเอิ้นว่า สามพันโบก ครับนี่ก็คือ อ่าบรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้ผมยังบ่ทันได้ลงไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงๆนะครับ นี่ครับป้ายสุดแดนสยาม สามพันโบกว่าซั่น ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับ อ่าทางรถโดยสารเพิ่นลงไป ซึ่งนักท่องเที่ยวก็มายืนรอรถโดยสารตรงนี้นะครับ เพิ่นสิมีรถโดยสารบริการนะครับ นี่ครับ เป็นรถโดยสารของอ่าสถานที่นี้เลยครับ เพิ่นบ่ให้เอารถส่วนตัวลงไป โอ้แหละครับ สุดแสงหูแสงตา ตรงนี้เป็นเกาะเป็นแก่งนั่นเลยครับ ที่เห็นอยู่คือลำแม่น้ำโขงนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันแห้งครับ ก่อนที่ลงไปผมก็หากินข้าวกินน้ำก่อนครับ เพราะว่ามันไกล เพื่อจะได้ขึ้นมา นี่คือรถโดยสารที่เราสิเอาลงไปนะครับ ค่ารถโดยสารนี่ก็คันละสองร้อยเด้อครับ บ่ว่ามาหลายคน หรือว่ามาผู้เดียวก็สองร้อยคือเก่าครับ เพิ่นลงไปส่ง แล้วเพิ่นก็สิท่าจนขึ้นมาพู้นแหละครับ จั่งมาจ่ายเงินกันสองร้อยบาทครับ ถ้ามีหมู่หลายหรือว่าอ่าเป็นคณะทัวร์เพิ่นก็เอาสองร้อยบาทคือเก่าครับ บ่ว่าคนเดียวหรือหลายคน อ่า ตอนนี้ผมก็ลงไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ขี่ลงลงไปเลยครับ นี่ครับ ผมสิลงไปทางพู้นแหละครับ โอ้ ทางลงก็อ่าเป็นแบบนี้แหละครับ หัวสั่นหัวคลอนลงมานะครับ เพราะว่าแล่นอยู่กลางลำแม่น้ำโขงเลยครับนี่ นี่ใกล้สิฮอดแล้วครับ นี่ครับ ครับ ตอนนี้ก็ขี่รถโดยสารมาถึงแล้วนะครับ อ่า จุดไฮไลท์ ซึ่งรถโดยสารเพิ่นนี่ก็พาลงมาฮอดข้างล่างเด้อครับ ก็ให้เบิ่งอ่าบรรยากาศโดยรอบซะก่อน ฝั่งทางพู้นแม่นฝั่งลาวเด้อครับเด้อ เพิ่นก็มีบริการเรือนำครับ บริการเรือข้ามฟาก นี่ก็คือลานจอดรถโดยสารนะครับ เพิ่นบ่ให้เอารถส่วนตัวลงมา เพราะว่าเพิ่นมีคิวลงมานะครับ ค่าบริการสองร้อยเด้อครับ แล้วแต่สิแชร์กัน หรือสิมาผู้เดียวก็สองร้อยคือกันครับ พู้นเบิ่งฝั่งทางพู้นมา เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเรือนะครับ ครับ มีเรือข้ามฟากมาครับ อ่า พานักท่องเที่ยว ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดจอดเรือนะครับ เพิ่นนักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมา เพราะว่าเพิ่นเหมาลำไปครับ ครับเพิ่นก็จอดไว้อยู่ตรงนี้ นักท่องเที่ยวกำลังกลับคืนมาครับ ฝั่งทางโน้นเป็นฝั่งลาวเด้อครับ ซึ่งเรือตัวนี้ก็เป็นเรือคนไทย เพิ่นให้บริการ เดี๋ยวผมสิไปถามเพิ่นว่า อั่น เพิ่นคิดค่าเรือจั่งใดนะครับ พู้นทางพู้นล่ะครับ หม้องไปเที่ยว เพิ่นว่า เอาถามเพิ่นเบิ่งซะก่อนครับ ถ้าแม่นค่าโดยสารก็ ห้าร้อยเนาะ เหมาลำ
แต่ค่าเรือห้าร้อยครับ
โอ้
แต่จะเป็นหินสีครับหินสีเพชรสีทองตัวนั้น
โอ้ ทางพู้นมันสิเป็นหินสีทอง
แม่น
ใหญ่บ่ครับหม้องเที่ยวนี่
ฮะ
อ่า หมายถึงว่าหินหม้องนั้นมันใหญ่บ่ มันเป็นเกาะ
เป็นเกาะใหญ่ครับ
โอ้ ครับผมก็สอบถามเป็นข้อมูลเพื่อ ผู้ใดสิมาเที่ยวเด้อครับเด้อ อ่า ค่าบริการเรือเพิ่นก็ห้าร้อยบาทเด้อครับ สิไปจักคนก็ห้าร้อยคือเก่า
แม่นครับสิบคนก็ห้าร้อย
ครับผม ผู้ใดมี อ่า อยากไปเที่ยว หม้องเพิ่นว่าเป็นหินสี สีทองบ่ครับ
แม่นสีทองครับแจกันเทวดาครับขอสิ่งขอพรได้ครับ
อ๋อ หินสีทอง ครับ หินสีทองแจกันเทวดาว่าซั้น อันนี้ผมมื้อนี้ผมก็ได้มา ผู้เดียวนะครับ ก็เลยบ่ได้มีคณะมานำ มันอาจจะบ่คุ้มค่าปานใด เลยสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบรอบก่อนนะครับ อ่า มื้อนี้ก็คงสิบ่ได้มีโอกาสไปฮอดแจกันสีทองนะครับ เพิ่นว่าไป อ่า กราบไหว้ขอพรนะครับ อยู่ฝั่งทางพู้นล่ะว่าซั้น
แม่นครับลงไปแค่หมู่บ้านข้าวครับ
ครับ ใกล้หมู่บ้านข่า
สะพานผาเสียเหล็กและหาดโค้งครับไป
ครับ ไปทางพู้นยังมีอีกเดะครับหม้องเที่ยว หลายครับ สามพันโบกนี่ผู้ใดมานี่ โอ้ ผมว่าถ้ามามีเวลาหลายหลายหรือว่ามากับ เอ่อ ครอบครัว หลายหลายคนนี่ก็คุ้มค่าครับ เหมาเรือไปเที่ยวเลย เพราะว่าหม้อง นี่สถานที่ท่องเที่ยวก็หลายครับ เป็นหินสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับนี่ เอาเดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งทางพู้นครับทางเทิง นี่ก็เป็นเรือที่เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วครับ เป็นเรือร้าง ผู้ใดอยากมาถ่ายรูปก็มาถ่ายได้ครับหม้องนี้งามอีหลี ซึ่งมื้อนี้ผมก็มีแค่มือถือนะครับ กล้องมือถืออาจสิบ่ชัดเจนปานใด ภาพก็สั่นๆ มัวๆจั่งใดบ่รู้นะครับ เพราะว่าบ่แม่น อ่า กล้องที่เพิ่นถ่ายที่แบบราคาแพงๆนะครับ เอ้า มื้อนี้ก็อดสาเบิ่งเอา ผมสิพาลงขึ้นไป อ่า เบิ่ง สิพาย่างเลาะลงไปเบิ่งใต้ ซึ่งมื้อนี้ก็แดดอัศจรรย์เด้อครับ เพราะว่ามาตอนเวลาบ่ายสามโมง ว่าสิรอฮอดสี่โมงก็สิรอบ่ไหวอะครับ เพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว คันมื้อใดฟ้าครึ้มๆนี่คือสิย่างเลาะได้โดะอยู่ครับ ย่างเลาะได้โดนอยู่ เพราะว่ามันกว้างครับ ซึ่งหินนี่ก็เป็นหลุมเป็นบ่อครับ สมชื่อสามพันโบกอีหลีครับ เป็นบวกเป็นรูเป็นอิหยังไป หินก็มีความสวยงามครับ เป็นรูเป็นหยังไป ผมก็จอดหยุดพักแดดซะก่อนครับ บดบดก็ย่างลงไป ซึ่งมื้อนี้ก็เป็น อ่า มื้อแดดนะครับ เป็นวันที่สองของเดือนกุมภา ค่อนข้างสิแดดครับมื้อนี้ เอาจั่งใดก็ย่างไปเบิ่งซะก่อนครับ เบิ่งหินงอก อ่า เบิ่งหิน เป็นหลุมเป็นบ่อครับ อ่า เป็นรูเป็นร่อง เป็น โอ้ สารพัดครับ แล้วแต่ผู้ใดสิจินตนาการว่าเป็นรูปอิหยัง นี่ล่ะครับเขาเอิ้นว่าสามพันโบก ซึ่งผมเองก็เคยมาเป็นเทื่อแรกนะครับ ท่านใดที่อยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อครับ เพราะว่างามอีหลีครับ เบิ่งจากสายตาแล้วนี่กว้างสุดแสงหูแสงตาเลย ซึ่งผู้ใดบ่ทันได้เคยมาก็มาเบิ่งเด้อครับ แต่ว่าแดดจักหน่อย แต่ว่าคุ้มค่าครับผมว่า ผมย่างมานี่ก็ไกลเติบแล้ว
ครับมาถึงจุดนี้ก็
ครับผมก็สิค่อยค่อยถ่ายไป
เราก็ย่างขึ้นมาถึง
ตรงนี้ก็สิเป็น
อ่างน้ำด้านบนนะครับ
สระน้ำนะครับ เพิ่นเอิ้นว่าสระน้ำมรกต
ตรงนี้เป็นน้ำสีเขียวๆงามครับ
ซึ่ง แอ่งน้ำตรงนี้อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนสูงครับตรงนี้ เป็นพะลานหินแล้วก็มีอ่างน้ำเทิงๆ เพิ่นเอิ้นว่าอ่างน้ำมรกต อันนี้ข้อมูลนี่ก็ได้ยินเพิ่นเว้ามาครับ ผมก็เว้าไปตามเพิ่นเว้ามา ซึ่งถ้าสิให้ดีจริงๆต้อง อ่า มีไกด์นะครับ เพราะว่าไกด์ท้องถิ่นเพิ่นนี่เพิ่นสิรู้ดีว่าตรงนั้นตรงนี้ อ่า บริเวณนั้นบริเวณนี้สิเป็นอิหยังอิหยังเพิ่นก็สิเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สิเป็น เพิ่นว่าอ่างน้ำมรกตว่าซั้น ผมก็ได้ยินแต่เพิ่นว่า ซึ่งทางพู้นก็เป็นฝั่งลาว อ่า เพราะว่าช่วงนี้น้ำลดลง อ่า น้ำลงแล้วก็เหลือช่องแคบๆนี่แหละครับ ขี่เรือไปแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว บ่ว่าทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อครับ ทางลาวก็ย่างลงมาทางพู้นก็ได้ ไทยก็ย่างไปทางพี้ก็ได้นะครับ เหลียวเห็นกันก็โบกมือใส่กันก็ได้ อ่าครับ สวยงามครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งข้างใต้ อ่า ครับ ข้างล่างนี้มีหม้องหลบแดดเด้อครับ ซึ่งแดดแดดนี่ก็ลงไปส้นร่มอยู่ทางใต้ก็ได้ อ่า วิวก็สวยงาม นี่ก็เป็นร่องหน้าผานะครับ งามครับหม้องนี้ ยังบ่สิ้นสุดเด้อครับ ยังอีกไกล คันเว้ากันดีดีก็คือบอกว่าย่างอยู่เบิดมื้อ คันขยันย่างครับ หินก็งามครับ หินนี่ก็มีหน้าผามีหลุมมีบ่อ โอ้ สารพัดเราสิจินตนาการ พู้นครับ ยังอีกไกลเด้อครับ พู้นอยู่ไกลไกลก็มี อันนี้ก็เป็นหลุม หลุมนี่ก็มีแต่หลุมลึกๆเลยครับ อ่า เบิ่งเงาผมโลด หลุมลึกๆ หลุมงามๆ ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ อ่า ผมก็อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวกันครับ ผู้ใดบ่ทันได้เคยมา อยากให้มาเบิ่งกันว่าสามพันโบกนี่งามอีหลีบ่ จริงๆผมก็บ่เคยมานะครับ ผมก็บ่ได้ บ่คิดว่าสิมานะครับ แต่ว่ามื้อนี้มีแรงดลบันดาลใจอิหยังบุนี่ให้มา มาเห็นแล้วก็ โอ้ เป็นตาเงิดครับ อัศจรรย์หลาย ธรรมชาติสร้างสรรค์หินแต่ละก้อน ครับ เหมือนหินภูเขาไฟ ตรงนี้คือกลางแม่น้ำโขงเลยครับ นี่ฮะ อาจสิเกิดการกัดเซาะกัดกร่อนมาตั้งแต่โบราณนะครับ ตั้งแต่แม่น้ำโขงกำเนิดพู้นล่ะครับ ไปตั้งกล้องลงไปย่างลงไปเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดทางนั้น หลบแดดจักหน่อยเพราะว่าแดดโพดแดดโพ นั่งเซามีแรงแดดซะก่อน นี่ครับ ค่อยย่างเลาะเบิ่งครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ครับ ผู้บ่าวผู้สาวก็ย่างเลาะกันไปก็นั่งเซามีแรงหยอกกันไปนำก็สิม่วนเดะครับ คิดถึงตอนเป็นบ่าวเป็นสาวแต่บ่ค่อยมีโอกาสได้มานะครับ ซึ่งตอนแต่กี้ก็บ่มีเวลาเพราะว่ามัวแต่ทำงานครับ มื้อนี้มีโอกาสแล้วก็ได้มาซะก่อน เอ้า พาไปเบิ่งทางอื่นต่อครับ นี่ก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าบ่ออิหยังนะครับ ถ้ามีไกด์มานำสิดีมากเลยครับ เพราะว่าเพิ่นสิ อ่า แนะนำว่าหลุมหม้องนี้เป็นอันนี้ หลุมหม้องนี้เป็นอันนี้นะครับ มันก็มีชื่อแต่ละหลุมแต่ละอย่าง ซึ่งผู้ใดมักถ่ายรูปนี่ โอ้ สุดยอดอีหลีเด้อครับ บอกให้ตรงตรงเลยว่าถ้าอยากได้วิวงามงามคือจั่งอยู่ประเทศนอก คือจั่งอยู่อิหยัง อ่า น้ำตกอิหยังที่เขาถ่ายมาอยู่ประเทศนอกนี่ หม้องนี้ก็บ่แพ้กันนะครับ เพราะว่างามอีหลี อ่า ซึ่ง อ่า ยามแล้งนี่น้ำสิแห้ง แล้วก็สิลงย่างเล่นได้นะครับ ถ่ายรูปได้ ผมว่าตรงนี้นี่สุดยอดแล้วครับ ประเภทอยากมาเบิ่งหิน อยากมาเบิ่งหลุม อยากมาเบิ่งอิหยังต่างต่างนะครับ อัศจรรย์ครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นถ้ำนะครับนี่ลอดเข้าไปได้ ยามแดดแดดก็ลอดเข้าไปนั่งเล่นอยู่หั้นครับ พักเซามีแรงแดดซะก่อนจั่งค่อยย่างไป ซึ่งมื้อนี้ก็แดดอีหลีครับ อ่า ผมก็สิค่อยค่อยถ่ายไปให้เบิ่งครับ เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย ผมก็บ่มีคำสิอธิบายคือกันล่ะครับ เพราะว่าผมก็บ่แม่นไกด์ อ่า แนะนำหรือว่ามัคคุเทศก์เพิ่น ไกด์ท้องถิ่นเพิ่นสิรู้ดีว่าตรงนี้มันคืออิหยังอิหยังนะครับ ก็สิมีเรื่องราวเล่าให้กันฟัง ยังมีอีกอยู่เดะครับฝั่งทางพู้นครับ ผมไปสิบ่ฮอดนะครับ ยังมีจุดที่ถ่ายรูปไฮไลต์งามงามอีกหลายหม้องนะครับ นี่คือผมมานี่ก็แค่ อ่า ย่างมาแบบแล้วก็เมื่อยแล้วก็อยากกลับ แต่ที่จริงแล้วยังอีกหลายหม้องนะครับที่ถ่ายแบบงามงามเลย คือตรงนี้คือสามพันโบก เอ้า ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อครับ อ่า มาเบิ่งมาเห็นว่ามันเป็นจั่งใดสามพันโบกนี่ อย่าให้เขาตั๋วได้ ชีวิตหนึ่งต้องมาให้ได้เด้อครับ สุดยอดอีหลี งามอีหลี พู้นครับ เดี๋ยวเห็นไกลๆพู้น เอา ซึ่งมื้อนี้ก็มีโอกาสดีได้มาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ อ่า ซึ่งผู้ใดเคยมาแล้วก็ อ่า ก็เบิ่งก็ได้เด้อครับเด้อ หรือว่าผู้ใดบ่ทันได้เคยเบิ่งก็เบิ่งให้มันจบคลิปเด้อครับ เพราะว่าหม้องนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งน่าอัศจรรย์ของภาคอีสานของเรานะครับ สามพันโบกนี่ก็ปักหมุดขี่รถมาได้เลยครับ ฮอดถึงที่มับ คุมื้อนี้สะดวกสบายบ่คือแต่เก่า นี่แหละครับ ฝั่งทางพู้นก็มีอีกเด้อครับ ย่างไปบ่ฮอดดอก ไกลโพด บอกง่ายๆว่าสุดแสงหูแสงตาอีหลีครับ อ่า ถ้าว่าสิย่างกันนี่เอาเบิดเบิดมื้อก็ได้ครับ ถ้าผู้ใดมัก อยู่จุดเดียวนี่เลยครับ ร้อนก็ลงเล่นน้ำอยู่นี่โลด ซึ่งดูครับนักท่องเที่ยวกำลังย่างเข้ามาคือกัน บ่ไหวครับ เหงาแดด แดดโพดแดดโพ ผู้ใดมาก็มีคันร่มให้เช่าเด้อครับ เพิ่นมีคันร่มให้เช่าอยู่ ซึ่งจากค่ารถลงมาก็สองร้อย ถ้าเราสินั่งเรือข้ามไปพู้นก็ห้าร้อยบาทนะครับ เพราะว่ามาจักคนก็เพิ่นเอาเป็นเที่ยวเที่ยวละห้าร้อยครับ ถ้ามาผู้เดียวก็ อ่า แชร์กันกับหมู่ก็ได้ พู้นทางพู้นก็มีเด้อครับ พู้นย่างไปอีกทางพู้นก็ได้ แต่ว่าไปบ่ฮอดดอกครับมื้อนี้ ขาลอยแล้ว เพราะว่ากว้างสุดลูกหูลูกตาอีหลีครับ นี่แหละครับ มหัศจรรย์ของเมืองไทย บ่เชื่อมาเบิ่งโลดครับ อ่า ซึ่งหม้องนี้ผมก็การันตีได้เลยว่างามอีหลีครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งผมก็ขอขอบคุณเด้อครับ สำหรับท่านใดที่เคยเห็นแล้ว หรือว่าเคยมาเที่ยวแล้วก็บ่เป็นหยังเด้อครับเด้อ หรือเข้ามาเบิ่งอีกก็ได้ ซึ่งมื้อนี้ก็ ตัวผมเองก็ได้เอามือถือนี่แหละครับถ่ายอาจสิบ่งามหรือว่าภาพอาจสิสั่นบ่ส่ำเพิ่นมืออาชีพถ่ายก็ อุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อครับ เพราะว่าหม้องนี้งามแรงหม้องนี้ พู้นครับนักท่องเที่ยวเพิ่นก็กำลังลงมามีไกด์มาพร้อมนะครับ เพิ่นอธิบาย ตรงนั้นตรงนี้ให้ฟังนี่ครับ อันนี้เป็นหลุมอิหยังผมก็บ่รู้คือกัน
ครับผม เอาไหมครับ
พู้นทางพู้นเพิ่น ก็มีหลุมอิหยังแต่ละหลุมนี่ก็มีชื่อเบิดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือนี่เรียกว่าหลุมมิกกี้เมาส์นี่ครับ มิกกี้เมาส์นี่ก็เป็นไฮไลต์หม้องหนึ่งนะครับเพิ่นถ่ายรูป ไกด์เพิ่นก็แนะนำว่าหั้นผมหาก็ได้ยินนี่ล่ะครับ นี่ครับมิกกี้เมาส์ว่าซั้น เอามาเบิ่งกันผู้ใดบ่เคยเห็น สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่ง ซึ่งผมก็ได้อ่าพากย์เป็นเสียงอีสานนะครับ เพราะว่า อ่าคนอีสานบ้านเรานี่อาจจะรู้จักดีกับสามพันโบก ผู้ใดบ่เคยมาเที่ยวก็มาโลดครับบ่ไกลดอก แค่สุดแม่น้ำโขงนี่ล่ะ อำเภอโพธิ์ไทรรอยต่อระหว่างอำนาจเจริญ อันนี้ก็บ่รู้ข้อมูลมากมายนะครับ ผมก็แนะนำได้เพียงแค่นี้ เอา สำหรับคลิปนี้ผมก็คือสิได้กลับไป อ่าขึ้นรถ คืนกลับ ไปหารถเจ้าของอยู่พู้นล่ะครับ เอาบัดสิเมือก็ถ่ายคักๆซะก่อน โอ้ยงามหลาย โอ้ยบัดนี้ก็สิย่างกลับไปหารถโดยสารพู้นล่ะครับ จอดอยู่พู้น พู้นเห็นพอคิมิมนี่ เอ้า ย่างร้อนก็ร้อนครับ นี่แหละครับ นิสสันฟรอนเทียร์นี่แหละครับขี่มาเมื่อกี้นี่ เอาวันนี้จากลากันเพียงแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ